ยกกันสิลูกแยกกันไหนดูสิโอ้โหเล็กก็ใหญ่โอ้นี่เล็กนะคะ อันใหญ่อันใหญ่อันใหญ่หน่อยลูกชวนใหญ่หน่อยเหมือนอันใหญ่อ๋ออันนี้อันเล็กนะคะ
แม่ลองกินดิ
กินเลยเหรอ
อยากให้แม่กินโอ้
อ่ามาดูดิโอ้นี่อันใหญ่เนาะกับอันเล็ก
เกินจานเลยอ่ะ
ใช่เกินจานเลยอ่ะลองชิมลองชิม อ่ะกัด อืม
สวัสดีครับวันนี้คุณจะมา กินขนม
พิซ
ขนมพิซซ่าครับ
พิซซ่าครับ
ที่อยู่ในเซเว่นน่ะ
ค่ะ ใช่แม่ซื้อมาเซเว่นค่ะ
จะมาอยู่
คือยูปี้เมกาพิซซ่า
ยังไง
วุ้นเจลาตินสำเร็จรูปนะคะ
เนี่ย เราเอาออกมาให้ดูให้หมดเลย
เอ่อกลิ่นผลไม้ต่างๆค่ะอ่ะฟุกแกะเลย
เอาออกมาให้หมดเลย
อ่าฟุกโอ้โหมันเปรียบเทียบเล็กกับใหญ่ใช่ไหมแม่ซื้อมาเล็กกับใหญ่ไหนลองดูสิ ไหนเอาเอาเล็กมาเปรียบเทียบอันใหญ่ก่อนเร็ว อ่า ดึงออกมาครับ อ้าวไหนมาเปรียบเทียบสิ เล็กกับใหญ่เลยนะเนี่ยแม่ซื้อมาใน
พวกก็กินอันนี้กัน
เซเว่น อ้าวหนูลองยกเปรียบเทียบตรงหน้าหนูดิเอ้ยอย่ากัดลูก ยกเปรียบเทียบตรงหน้าหนูดิสองอัน อีกอันหนึ่งด้วยอีกอันหนึ่งด้วยอันเล็ก เอาแยกกันสิลูกแยกกันไหนดูสิโอ้โหเล็กก็ใหญ่โอ้นี่เล็กนะคะ อันใหญ่อันใหญ่อันใหญ่หน่อยลูกชวนใหญ่หน่อยเหมือนอันใหญ่ อ่ะเดี๋ยวแม่แกะให้นะคะ
เลือก
เอาฟุกวางก่อนเดี๋ยวแม่แกะให้ครับ
อัน
หนู อ้าวฟุกแกะแล้วเรียบร้อย อ้าว
โอ้โห
วางลงที่จานลูกวางที่จาน
เฮ้ยสวยอ่ะ
มาดูสิ อ๋ออันนี้อันเล็กนะคะ
แม่ลองกินดิ
กินเลยเหรอ
อยากให้แม่กิน
เอาให้ฟุกลองกินก่อนครับ ฟุกนั่งก่อนครับ
อืม
ฟุกนั่งก่อนครับ อ่ะอ๋อฟุกลองแล้วใช่ไหมครับเป็นไงรสชาติอร่อยไหมอร่อยอ่ะให้แม่ชิม อ่า
ลองเค็ม
รสชาติ อืมอร่อยครับแม่ก็ลองกินแล้ว เอาละมาอันใหญ่ครับ แกะได้ป่ะ แกะ
อืม
<laughs> ติดฟัน ติดฟันเลย อันใหญ่แม่แกะให้ไหม แม่แกะให้นะ อ่าแม่แกะให้หนูแล้วครับอ่าวางในจานเลยอ่ามาดูดิโหนี่อันใหญ่เนาะกับอันเล็ก
โอ้ เกินจานเลยอ่ะ
ใช่เกินจานเลยอ่าลองชิมลองชิม อ่ะหยิบมาชิ้นหนึ่งลองชิมดิ
อืม กุ้ยนี่ตรงนี้
อ่ะกัด เอ้ย ไงอร่อยป่ะมองกล้องหน่อยครับ อ้าว <laughs> สำลักเลย Fluke ครับ Fluke ครับ อร่อยไหมครับ หันมามองกล้องไหมครับ จืด Fluke ไม่มองกล้องแม่เลยอ่ะนี่ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ Fluke ครับ Fluke ครับอร่อยไหมครับ และอันเล็กอันใหญ่ไหนอร่อยกว่ากันลูก
อันนี้อร่อยอันนี้ก็อร่อย
อร่อยเหมือนกันเลย รสชาติมันเป็นไงบอกแม่ดิ
รสชาติเหมือนอร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม
โอ้ วึบอืมอร่อยเหลือเกิน โอ้ อร่อยไหม อร่อยมาก อร่อยทั้งสองอันเลยใช่ป่ะ
อันนี้โคตรอร่อย
อันอันนี้โคตรอร่อยเลยเหรอลูก
อันนี้มันเป็นหัวใจด้วย
เป็นหัวใจอ่าอ่าอ่า
ตรงนี้ ตรงนี้
อันนี้โคตรอร่อยเลยใช่ไหมครับ อร่อยมาก อันเล็กก็อร่อยใช่ไหมครับไหนจับมาเปรียบเทียบกันให้ลูกอ่ะ
รู้
เอาชิ้นใหม่เอาชิ้นใหม่มาเปิดเปรียบเทียบก่อน กับอันเล็ก <laughs> เต็มปากอ่ะอันอันอันเล็กอันใหญ่ อ่ะเปรียบเทียบกันหน่อยดูดิมามาฮะมา หันหน้ามาสิลูกหันหน้ามา โอ้ ไหนเพื่อนเพื่อนไปหาซื้อในเซเว่นได้เลยค่ะ อร่อยใช่ไหมลูก
ไปกินยัง
หนูครับ
หืม
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบาย
<laughs> ไปแล้วเหรอ
แม่แม่แม่กินยัง
นี่น่ากินมาก
กินยังแม่
เดี๋ยวแม่กินให้ดูครับ น่ากินมากอ่ะพวกกินให้ดูอีกทีดิ กินให้ดูอีกทีดิ
เล็ก
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
พี่เรียเล็ก
อันเล็กนะลองชิมอันเล็กนะ
อันนี้ด้วย
เอาอันใหญ่มาลองกินอันหนึ่งสิ เปรียบเทียบเลย ว้าวบ๊ายบาย